เอาไหมเอาไหม
สู้
เนี่ยแม่เปิ้ลน่ะไม่งั้นก็เทไปหลังแล้ว โอ้
ไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม ได้กี่แต้ม นะ
แพ้ค่ะ
นั่นแหละได้กี่แต้ม
ไม่รู้ค่ะได้
เอ้า เล่นยังไงไม่รู้ขานแต้มเขาเวลาเขาขานแต้มไม่ได้ยินหรอ
ลืมแล้วค่ะ
เห็นไหมไม่กล้าเลยเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว ไม่กล้าตบเลย
พี่เขาไม่กล้าตกใส่เลยอะ
กลัวไง ดูดูเห็นไหม ไม่กล้าตบเลย
พี่เขาไม่กล้าตกใส่เลย
ยืนเหนื่อยเลยเห็นไหม ยืนซะเหนื่อยเลยเห็นไหม
เอาไหมเอาไหม
ตบได้ค่ะตบได้ครึ่งแรงครึ่งแรงก็พอเปอร์เซ็นต์เดียวก็ได้ค่ะ ครึ่งแรงที่เรามาแข่งน็อกร้านนี่ ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห
ในสนามที่ 1 ต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ที่ 38 ประเภทมือ W กลุ่ม E
พี่เขาได้แต่โยนบอลให้อ่ะพี่เขาไม่โยนล่างให้เลยอ่ะ
ทีมแบดมินตันนครไทย
หนูอยากได้แบบนี้อ่ะ หนูอยากได้แบบนี้
คุณอนิคู่กับคุณวิภาลัย
หนูอยากได้แบบนี้
แข่งขันกับทีมเลยคุณกันนภัสสรคู่กับ
คันมืออยากลงไปแข่งแล้วค่ะไม้ติดมือแล้วค่ะ
ณัฐภัสสร ในสนามที่ 1 เป็นการแข่งขันคู่ที่ 38 มือ W กลุ่ม E ทีมแบดมินตันนครไทยคุณอนิคู่กับคุณวิภาลัยแข่งขันกับทีม
เดี๋ยว
เดอะพาวเวอร์แบดมินตัน คุณกันภัสสรคู่กับคุณณัฐภัสสร
สู้ๆนะโอน
แล้วอะไรนะ ขอข้าวหน่อยค่ะ
นี่
ข้าวกับน้ำค่ะ เจ้าเขาอ่านชื่อจันผิดอ่ะเป็นจากจันนภัสสอนเป็นจันนภัสสอน
สู้ๆนะลูก
ได้สีน้ำเงินใส่อ่ะอยากได้แบบนี้
หอม
หนูอยากได้แบบนี้
หอมอยากให้คู่แข่งโยนก็ต้องทำแอปแบลนิดนึงแบบ
ทำไม่ได้
ฉันอ่อนแอฉันอะไร
หนูต้องล้มหน้าขมำเลยเหรอ หนูอยากได้แบบนี้ ทำไมเขาตบใส่หนูเอาหนูเอาอ่ะ
เขาอาจจะหมั่นไส้หรือเปล่า
แล้วทำไมคู่นี้เขาดีจังอะเขาตีดก
ผมอาจจะทำให้เขาหมั่นไส้ไง
อยากได้แบบนี้
นี่
พี่แข่งกับหนูไหม หนูอยากได้แบบนี้ พ่อพี่เขาหัวเราะแล้วอ่ะ พ่อโอ๊ตพี่เขาหัวเราะแล้วอ่ะ
พี่เขาเจอของจริงแล้ว
อุ้ย เออ
นี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
หนูอยากได้แบบนี้ ลงมาที่ก็ต่อยพี่จีจ้า
โอ้ ดีดีมากดีมากเอาใหม่เอาใหม่
หนูขอไปเพิ่มแมตช์แข่งได้ไหมอ่ะไปเพิ่ม
ได้ไปอีกเพิ่มอีก5 แมตช์เลยไป
อยากได้แบบนี้อ่ะ เมื่อกี้เพชรที่เจออีกแบบนึงก็อยากได้แบบนั้นด้วย อยากได้
แต่ผมว่าชินาเล่นหลังดีขึ้นนะแต่ว่าเวลาเขาตีเนี่ยเขาถอยนะ
พ่อโอ๊ตทำไมหนูเจอแต่คู่แรงๆอ่ะ เขาตบใส่หนูอ่ะเขาโยนทำไมเขาดีจังเลยอ่ะเขาไม่ตบใส่เลยอ่ะ ทำไมเราตบเอาตบเอา เจอละ
โอ้ย
อ้าวไปไปมาเขาไม่อ่อนให้แล้วนะเนี่ยเขาจะตบใส่แล้วอ่ะ อยากได้แบบนี้ แบบนี้ เอาก็ อยากได้แบบนี้อ่ะสัก10 ทีม
เราต้องได้ภาพมุมสูง
ถ้าได้แบบนี้สัก10 ทีมหนูไม่เหนื่อยเลย อยากได้แบบนี้
เราขอภาพมุมสูง
ฮะ20
โดน
การแบบนี้ต้องการแบบนี้ต้องการแบบนี้